สวัสดีท่านผู้ชม อยู่ผมเอง Fong พาไปเหมือนเช่นเดิม เกมมิ่ง
<laughs> นี่ทำอะไรหลง
สุ่มการ์ดบอร์ด
สุ่มการ์ดบอร์ด
ไม่รู้จะได้อะไรนะ
<laughs> ตอนนี้ลองสุ่มสิเช็คก่อนเรามีของครบยัง ป้าบของครบแล้ว
มีครบแล้ว
การที่เราอยากจะได้คืออะไร
การมูไลท์ ไฟบิชกับดาว
นี่สุ่มรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
สองรอบวะเนี่ย
<laughs> เราเล่นหรือเปล่า
มูไลท์กับออฮีโร่
สุ่มมาน่าจะ นี่คือใบที่7แล้วมั้งเนี่ย
ใบที่7แล้วเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้การ์ดที่ต้องการสักใบเลย ทีนี้เราจะทำยังไงดี
ไว้
บนก่อนไหม แต่ต้องเส้นไหว้เทพเจ้าปอลิงก่อนป่ะ
เทพเจ้าโปลี
อ่ะ เดี๋ยวนะ บนเทพเจ้าปอลิงเราต้องเอาอาหาร
น้ำโชคอะไร
เอาอะไรดีเอ่ย กินเค้กไหมเทพเจ้า
บูชาเทพเจ้า for
นี่วางอาหารไว้
บูชาให้ท่าน
วางเค้ก วางเค้ก1ก้อนพอไหม ไม่พอ เดี๋ยวต้องใส่ เดี๋ยวท่านติดคอ เดี๋ยว ใส่นี่ด้วย ใส่น้ำให้ด้วย
เสให้ท่าน
โอเค มีของคาว มีของหวานแล้วมีของคาวด้วย เดี๋ยว บูชาดีๆ เอ้ย
เป็นพระพิฆเนศหรือไงเนี่ย
เอา <laughs> เอาเนื้อวากิวเลย เนื้อวากิวไป
จะมีสเต็ก
โอเค ครบ บูชาหมดแล้ว เอาหักไปสักห่างเชียว <laughs> โอเค บูชาพร้อมแล้วทำไงต่อ ต้องวิ่งบนไหม
ต้องวิ่ง
วิ่งบนกี่รอบดี หนึ่ง
1 2 3 5 รอบ
สอง พอไหม 4ละ
5
5รอบละ เอาไง เปิดเลยไหม
เปิดเลยมา
มา จัดไป
ถัดไป
การอยากได้คือการอะไร
ห้อง
ชี้ก่อน ชี้ก่อน
การ์ด
การอะไร หมูอะไรฟลาเวอร์
เอ็ดการ์
กา
เอาฮีโร่
จงมามาไหม กดเลยป่ะ
มาไหมก็เลย
กดเลย มาแล้ว ลุ้น ลุ้น โอ้ย
ลุ้นโอ้ยวันนี้วันที่
ใบที่ 7แล้วมั้งเนี่ยออกมาสิคือใบการ์ดคือ
โอ้ยไม่การคือ
โอ
มิสทรี
้ my god
ไอพึ่ง <laughs> ไอพึ่งราชินี
อยากจะร้องไห้
<laughs> อุตส่าห์บูชาท่านเลย
<laughs> จบการ โอ้ จบกันเดี๋ยวสิมันคือกี่บาทเนี่ย โอ้โห
496 บาท
โอเค
อย่างนั้นก็ดี
จบละ โอเค อ่ะ ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน
บ๊ายบายท่านผู้ชมโคตรที่โคตรเกลือเลย
เจอกันอีก 3 เดือนข้างหน้าเข้ามาสุ่มใหม่
ไทย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายวันนี้เป็นวันเกลือสุดๆเลยครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
Right.